ô, cứ mi 2 ẩn sẵn ở hương thau này. Nồi cháo tâm tăm, cá là tăm. ừm, này. hơn nước, ý lại sứt nhợt luôn. Tới nãy kíp riêng là tăm, ghép ở riêng luôn đó. Tới nãy, ồ, ngang đây Phần chân chín nhẵn, tới nãy hả? Chín đỉn, đỉn lai. Tốt, đỉn ở bến thau này mát tăm, đẹp và được lơ cả mì เดินทางมาสองชัง่วโมงท่านผู้ชมตอนนี้บอสแตงคำมาฮอดแล้วบ้านผ่าโค้งตามจุดประสงค์และเป้าหมายของทีมงานของบอแตงคำนะสบายดีท่านผู้ชมพบกับบอสแตงคำนักไก่อีกเส้นเคยเนาะมือ้อวานบอแตงคำมีโอกาสดีเนาะมาตามคำอ่า มาตามความเป็นองต้องการของเอฟซีที่เพื่อนว่าอยากเห็นบ้านผาโค้งเนาะเพื่อนอยากเห็นบ้านผาโค้งพอสตงคกับกับทีมงานก็มาตามความเป็นองต้องการของเอฟซีเนาะแต่ว่าเบื้องภาพวิวด้านหลังของบอสตงคังามุดนี่แหละทงให้ทงหน้าท่านผู้ชมไย ทงให้ทงหน้าบ้านผาโคง้งเมืองไซรบุทองแขวงคำม่วนโอ้เอา้าบรรยากาศบ้านเฮือนเพั่นสะิเป็นอะไรกัติดตามฮับส้มไปพร้อมๆกับบอลเตียงคำได้เลยนะบัดน,นี้เนาะไปเลาะเบิงบ้งวัดสะกนก่อนจงังพาทุกท่านเลาะเบิงบ้านนะ ทางเส้นนี้นี่มาฮอดผาโค้งเราไปบ้านอย่างไรอีกเลยโอเคบังรบัองัตรออ๋่นบัออันนี้จะเป็นวัดเพิ่นอันนี้คือบ้านผาโค้งเมืองไทรบัทองแสงขมวนซึ่งเป็นบ้านชนเข้าผู้ไทยนะ เดวเาจะท่านศิภา,าท่านผู้ชมเลาะถามไทยเบิง้งภาพวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านผาโขงส่วนในยามแล้วให้แล้วนหน้านเพื่อนเทีหยังนะที่จะไปอยุบกันจุดนะครับสิพาเลาะบ้านผาโขงก่อนตามความเพียงหของต้องการของเอฟซีเนาะที่เพื่อนอยากเห็นบรรยากาศบ้านเฮือนบ้านผาโขงเนาะโอ้ต้นเผาเนี่ยลายปีเติบและไรด้เนี่ตน้นเผา บราเตียงคำมายามฝนมันก็เลยบรรยากาศจะบกไยงดงามภายในทำ้ท่านผู้ชมก็ขอโทษขอัยรละไรเพราะว่าบ้านบ้านของเพื่อนนี้มันจะยู่ลุบยู่ลุบสมควรมีมีน้ำขังโอ้คือสสุดเนาะมามาอนอีสุดละ สภาพบ้านเพื่อนๆกับเป็ี่ยนเฮือนทรงลาวซึ่งอาชีพ์รักของเพื่อนเมนเฮตนาเนาะกวางขนาดท่านผูน้ชมเลยนาเพื่อนกวางกวางอยู่ทางนั้นทนูกนาอ้อมเลยหลายขนาดเป็นอู้เข้าอูา้ป่าเนาะหน้านาศิพาท่านผู้ชมเป็นเลาะเบิง่งโซนนี้ นะบ้านผาโค้งอันนี้เราบรรยากาศบ้านผาโค้งครับตอบสนองตามความเหงน้องต้องการของเอฟซีเพื่อนอยากเห็นบ้านผาโค้งสำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนอเอฟซีท่านใดที่อยากจะให้เบอต่งคำไปนำเสนอบ้านใดภายในแขวงขมวนเท่ากับสามารถแนะนำเข้ามาได้เนะถ้ามีโอกาส บ่กถึงคำกระสีพาไปเบิ่งไปเยี่ยมเยือนหมู่บ้านของเพื่อนขึ้นทางนี้บ่ขึ้นไปเลยปะมาขึ้นไปเลยบ่ได้บ่ลองมองดูเลยเลยใส่เลขสูงๆไว้บ่ ใส่เล็ก oh สูง oh, ม um ันคือบ่อแห้งแถวรถอันนี้ส่เล็กหนึ่งพัดวิทยุปุ๊้น้ำไหลเลยโอ้น้ำผ่าบ้านเลยเนาะคือบุคเข้เห็นไฟยูเฮือนคือว่าแล้วมาต่นง่ายเนาะมา tầm hủ, hủ. À. tầm bộ hình khuôn nhảy nó lói bài là หงเฮียนบ้านผาโคงอ๋อหงเฮียนนี่ฮอดมัธยมอ่ะฮอดเนาะเอว่าจบมอจ็เลยเนาะอมักบ้านมาเฮียนอยู่หงเฮียนนาขามนาขามกามาเนาะเืออบเขตนี้มาพิมพ์บดเนาะ มีบุคคลน่ะตั้มผ้าตั้มเพจัง <Okay. S 2> บเงุเพะฮะป้าอยู่แถวไหนเขาเขาอยากไปเห็นเนี่ยตั้มอยู่น่าบินหลังมากเขาเขาอยากเห็นน่ะตั้มสีชินลายตั้มนะ,ะอะไรเขาอยากเบิ้งอันน่ะผลิตภัณฑ์ของเพื่อนเพื่อเอาให้ท่านผู้ชมนี่ได้เบิง้งเพื่อเพื่อนอยากได้อยากซื้อเพื่อนกับสีสาัานี่ก็ตั้มบ็ไม่ง่ายหากะยะนี่หากะแล้วนี่ผู้เจ้านี่ก็ แล้วเราบ <ไป S 1> อกขอขอเบิ้งได้เบาตัวผลิตภัณฑ์ที่เาขาเขาตำแล้วนะโดยบมเป็นยังเขาเขาอยากเบื้งอันนั้นท่านผู้ชมเดียวสีผ้าท่านผู้ชมเบิง้งอ่าผลิตภัณฑ์จากสีมือให้งานเพื่อนเพื่อนตำเพื่อนตำแผ่นนี่แหละอ่าน้องท่านผู้ชมเบ,มบาเตียงคำพามาเบิงบ่ง <S <S ผลิตภัณฑ์สีมือเพื่อน เป็นตั้มเป็นสิ้นเนาะอันนี้เป็นสิ้นสิ้นยังก่อนตัวนี้เพื่อเดินสิ้นยังสิ้นมีสิ้นมนะีเอ่อแค่ไล่ดิง่งเค่ดิ่งสิ้นมีเนะเาะไลยมันนี่เขาซับเองว่ะเลยว่า,วามันมันมีแบบมาแล้วเออซื้อเอาอันนี้เราซับเองตีสิ้นตีสิ้นซับเองตัวนี้แหละเขาซื้อลายมันมาเลยมันบ่แล้วมาตั้มเอาเออตั้มตั้มลายนี่เลยเนาะตัวพระเจ้าผู้เอากระมีโอแบบเขาคึดเองกระมีเนาะ เนี่นี่ก็บผู้เองเออสินหมี่เนาะ thì, อืมอันนี้สินหมี่สีมือตั้ตมเองเพิ่นเพิ่มตั้มเองนี่ท่านผู้ชมเลยเออป้าเพิ่นเฮ็ดหลายเลยอันนี้แม่เพิ่นตั้มเก็บเอาอัอนนี้นี่ตัวนี้เก็บเ,เอาเลยเออนนโอ้งามคนาเออเพิ่งเพิ่งขึ้นเบื้องด้ยค่ะนี่แม่จับขึ้นเบื้องดค่ะโอ้งามอีกเลยเนเน่

กจลายแบบเลิกอะมี่เนาะลายแบบเลิกกับมีอออาะงามอัเียทนผู้ชมไหอันนี้สิเป็นผ้าห่มหมผ้าลายผ้าลายโอ้อันนี้ลาเพื้นวรา่าตุ้มผ้าลายพื้นเดียวอเนาะขันได้นอนห่มผ้าลายพื้นเดียวนี่สิเป็นเนื้อคู่พือนวอ่านี่ันี้เป็นผ้าลาย ท่านสมมติเขาเก็บเอาอันนี้ตั้มเอาอันนี้กัอ่าอับผื่นนึ่งนี่ใช้เวลาเหิงปอนได้หน,นิเยอนเป็นเดือน <c oughs> เป็นเดือน <c oughs> เดือนนึ่งจังได้เนาะผื่นนึ่งอ,อันสิ้นอันอันลายตัวนี้นี่ผื่นเท่าไรกันเขาขายอยู่ในบ้านเขาไม่แพงเลยผื่นหกขีดผื่นหกสิบพันกีบหกสิบพัน 60, 60, กันบต,ตกอยู่เอ่อตัวบ่มีตีนเนาะตกอยู่ประมาณสองร้อยบาทแทนผู้ชม ผืนหนึ่งสองร้อยบาทตีนนี่ขายตั้งห้างเนาะตีนเด้เท่าไหร่เอขายิบนตีนแปดชิปเนาะมันจะยากว่าเนาะมันเก็บลายเก็บอย่างละเอียดเลยอ่าแปดชตัวนี้6กชิปรวมก็เป็นเป็นเซนซีชิพพันเนาะทางเบสเซนซีชิพันกับตกอยู่โเบห้าหกร้อยบาทประมาณนั้นหกรอยบาททานผู้ชมไหมหกร้ยบาท เนาะโตผืนหนึ่งนี่เนาะทางตีนาาทางตีนทางสิ้นนี่เนาะบันนี้โตสิ้นอันตัวนี้เดี๋ยวสิ้นตีนคืน,น,นละแสนกีบแสนกีบก <300 S 2> ับอสามร้อยสามร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นโดยประมาณเนาะอืมอันนี้แสนกีบถ้าแต่ตีนสิ้นนี้กับแปดสิบพันเนาะแต่ท่าแต่สิ้นนี้ได้แม่นหกสิบพันกีบกัคือบัตรคึงทำได้เวาให้ทุกท่านได้ ฟังนากันฮะเนาะอันนี้แหละเป็นสีไม้ลายมือจากเฮงงานของภูมิปัญญาเนาะภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนชาวบ้านผาโค้งนี่เนาะโอ้เออโอเคเพียงโอ้โอ้มีย้อยอีกมีย้อยนี่ลายลายเพื่อนี่ออเนี่นี่อ่าตัวนี้เราพื้นเทเลอร ตาผูจะขายนี่ผู้คนขายเศษนี่ยคูข้นฮุกคีบแล้วแต่เนาะแล้วแต่ตกลงกันแต่แพงแพงสุดก็คือเศษกีบอืมอืมเป็นช่ใหม่ตั้มใหม่สามร้อยสามร้อยกว่าบาทเนาะแพงสุดอืมโอ้ขั้นเป็นสายใหม่เลยเนาะเป็นใหม่อืมอืมอ่ะหลังจากเบื้องผลิตภัณฑ์ของของเพื่อนแล้วที่ตัำด้วยสี่มือแห่งงานกับสีพาท่านผู้ชมไปเบื้อง วิธีการต่มเลยเนาะมีเมทัลเพื่อนกำลังต่มอยู่ด้านลุ่มครับทีพาทับภู้ชมไปเบิง่งเอาขอบใจได้ไหมเดอ้เอขอบใจที่ให้ลูกหลานได้เบื้องได้ช้มท้าผู้ใดสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์เล่านี้ไปเป็นที่ระลึกกติดต่อทางบ้านตึงคำได้ขอบใจได้ไหมเดอ้อโดยโดยโดยเนาะหลังจากที่บ้านตึงคำได้พาทับภู้้มไปเบื้องผลิตภัณฑ์สีไม้ไลายมือ จากพี่น้องชาวบ้านบ้านผาโค้งเนาะเดี๋ยวบันเตียงคำสิพาทุกคนไปเบิ้งวิธีการตั้มบาดนี่เนาะจากพอเท่าไม่เท่าเพิ่นกำลังตั้มอยูน่นี่สบายดีปลาโอ้ตั้มอย่างนนี้แม่ตั้มตีนสิน้นเออนี่เนะาะท่านผู้ชมตีนสิ้นที่บ้านเตียงคำพาท่านผู้ชมไปเบิง้งอยู่เฮือนไม่เท่าเพิ่นเมื่อกี้นี้เนาะอันนี้แหละ เป็นวิธีการขั้นตอนในการตั้มเนาะก็ก้อนที่เฮาจะตั้มนี่เฮาได้เฮ็ดอย่างเป็นทําอิดเลยนี่แม่ใชม่มันใช่มันนคุนเอาอันเป็นไฟน,นี่นี่บ่อื่นผายอันี่ละ่ะโอ้ตัวน,นี้นี่ซื้อมาจากไสตัวนี้<ห>ซื้อมาบ่าซื้อมาซื้อเอาเนาะซื้อเอาซื้อเอาตามตลาดเนี่ยนะเนาะตลาดตามหานค่ะคุณล่าเขามาขายก็ซื้อเอาอื ปาได้สอดคู่ตาเลยบ่อันนี้นี่สอดเขาอันนี้เพื่อนเอิญอย่างกัอันนี้เพื่อนเอิญเขาเขาตัวนี้ดิพพืื้้มมเป็นกระัดเลยบอันนี้พื้มพื้มตัวนี้เป็นตัวที่ต่ำตำให้มันแน่นเนาะต่ำให้มันแน่นตำให้มันเข้าอันอันนี้เดีอันอันนี้เดีเป็นอันนี้ไม้ลายไม้เข้านไม้เข้าไม้เข้าเพื่อนเอิญเนาะโอ้ นี้ได้มั้ยเน็ย่อยเอาเอาตัวนี้ย่อเอานะแล้วก็เอาไม่เศรนี้จอดแล้วก็างเอาโอ้หลายแนวเนาะพวกงตัวนี้อีกนี่ปาหลายคันหลายตอนได้ซอดบครูอันเลยบ่ครูตาเลยบ่นี่ปาโอ้หลายแนวอี ตั้มตั้มด้จังมือลเลยนี่ฮะแม่เออลายมือติบแล้วลายนะเอา้าม,มันคือมีลายอันลืบลายซอดแทะเอา้าเอาไปตามลายมันเออลายมันนี่เฮา,าเฮาเฮ็ดเองวะหรือว่า,าโอเฮาตั้งคิดเองเคียบเองเก็บเองนี่ท่านผู้ชมนี่นเบิง่งเบึ้งลายแม่เนาะไสเวล่ากัมีบอไซเวลาเฮิองปอนเลอร์ โอ้เห็นบ่ได้ปลายชายเสว่างทิศหนึ่งกระถึงตีหนึ่งเออตีหนึ่งนี่จักเม็ดจักเส้นบ่จักจักเม็ดจัดบ่จักเม็ดจักเส้นจักว่ามันขานีแหละอ๋อประมาณประมาณเม็ดหนึ่งหรือแปดสิบเซนนะท่านผู้ชมประมาณหาเม็เศร้าประมาณนี้บูเกินนะเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้คือมีซองอ่านสารโยเฮือนเฮานี่มีโซ่ขัดตั้ม อายุตั้ละตั้มลูกหลานแบบอยู่ในเฮือนเท่านี้นี่นในเอนี่ล่ะเขาตั้มเพแตะล้องเพแตะลองเออเพเออเอามาเบิ่งหรือเพแตะลองจ้าเฮาว่าเพขม้าโมเมนต์ว่ะโบนี่นี่ตั้เพี่น้องนี่เอ็ดตัวเก่าแล้วนี่เนาะตัวเก้าแล้วโอ้ผ้าขม้านี่จะเป็นเนื้อนึ่งอีกเนาะอันนี้เพแตะลองนี่จะเป็นเนื้อหนึ่งอีกผ้าขม้า นั่นพื้กว้างกว่านี้นี่แค่ตาลางเกาปูอู่ไปหันตะนี่เห็นแอ้วแบบเขาเจ้าเคียนหัวของของคนในบ้านเท่านี้เนาะอืมอันนูอันน้ำอันนัอ๋อเพื่อเดินแพร่ตะลองเดินแพร่ตะลองอ๋อครับใจหลายๆาด้วยแม่เด้อให้อยู่ดีมึงฮงอายุมั่นขอนยืนอยู่เท่าอยู่แก้ว่าจะได้เห็นภาพวิถีชีวิตครับใจหลายๆาอ๋ออ่านี่แหละเนาะท่านผู้ชมเลยภาพวิถีชีวิตของ พี่น้องเนาะอยู่บ้านผาโค้งซึ่งกับนี่ผู้เท่าผู้แก่นเนาะเพื่อนกับยามเวลาเพื่อนว่างๆเนาะเพื่อนกับตั้มผ้าตั้มเพตามวิถีชีวิตดังเดิมของเพื่อนนั่นแหละเพื่อนตั้มไว้สมายเองเนาะแต่ก็มีบางจํานวนหนึ่งบางขว้วเือนกับขายเนาะกะะับราคากับตามที่บอสตั้มได้สัมผั์ไม่เท่าเพื่อนเอามาให้เบิ้งอะไรเนาะราคาก็ประมาณนั้น ค่ะผู้ใดสนใจกติดตอมาทางั้งเฟซบุ๊กของเบ้าเตงคำได้เนาะเดี๋ยวเบ้าเตงคำสิพาทผู้วมเลาะเบิ้งบ้านพนอีกเลยก่ะสิพาไปต่ออีกบ้านทุ่งบะบ้านป่ากล้วยเนาะสิพาเราเลาะเบิ้งภาพวิถีชีวิตของชนเผ่าของชนเผ่าผุทไทยเนาะอยู่บ้านอยู่บ้านแถวแถวบ้าน ขอบเขตเมืองไซรบัวทองเนาะไป